ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึง กองกำลังว้าแดงนะครับว่าเขามีศักยภาพในการสู้รบเนี่ยยังไงบ้างตามข่าวล่าสุดนะครับก็คือเอ่อมีความ ตึงเครียดเกิดขึ้นที่ เอ่อทางชายแดนพม่าของเรานะครับซึ่งมีกองกำลังเนี่ยขนาดใหญ่เลยซึ่งเรียกว่ากองกำลังว้าแดงเขาก็เป็นชนเผ่าอยู่บนดอยนะ ซึ่งกำลังพลของเขาเนี่ยก็จัดได้ว่ามีจำนวนมหาศาลเลยระดับกองพล ซึ่งมีจำนวนระหว่าง สองหมื่น ถึง สามหมื่น นายเนี่ยซึ่งจัดว่าเป็นกองกำลังที่มีจำนวนเยอะมากๆแต่นอกจากจำนวนกองกำลังที่มีเยอะกับชัยภูมิที่เขามีศักยภาพในการป้องกันสูงมากๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นภูเขาใช่ไหมเวลาแบบ เราเข้าตีอะไรเนี่ยคือถ้าเป็นเขตเมืองโอเคเรา มีแท็กติกมีอะไรอยู่แล้วที่สามารถที่จะ ซุ่มโจมตีตามตึกได้แต่ว่าในป่ามันคือความไม่แน่นอนและการต่อสู้กับ พื้นที่เนี่ยมันน่าจะยากกว่าการต่อสู้กับคนมากๆอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยกองกำลังว้าแดงของเขาเนี่ยมีศักยภาพอะไรบ้างในการมาต่อต้านกองกำลัง ที่จะเข้ามาลุกรานเขานะครับ อย่างแรกเลยก็คือปืน มอร์ต้านะครับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ไอ้นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นมอร์ต้ารุ่นไหนนะแต่ตามข่าวที่ เขากำลังคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปืนรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งปืนมอร์ต้าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยระยะทำการยิงอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เมตรนะครับซึ่ง จัดได้ว่าเป็นปืนใหญ่ขนาดย่อมเลยแล้วก็มีความสามารถในการทำลายล้างที่สูงมากๆซึ่งถ้าสมมุติว่าตัวมอร์ต้าตัวนี้เนี่ยมันตกใส่รถลำเลียงพลหรือว่ายานเกราะเบาอ่ะมันสามารถสร้างความเสียหายถึงขนาดที่มันพังได้แต่ที่อันตรายที่สุดคือการที่แบบมันโดน คนที่กำลังปฏิบัติการอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นสูงมากๆพอๆกับที่ปืนใหญ่ลงเลย อย่างที่สองนะครับปืน มอร์ต้าหรือปืนครกขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรซึ่งปืนครกขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ย มันมีขนาดเล็กกว่าปืนหนึ่งร้อยยี่สิบพอสมควรจะสังเกตได้นะครับว่าจากวิกิพีเดียที่ผมเปิดเนี่ยคือต่อให้เป็นรุ่นเบาจริงๆนะปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอ่ะก็ไม่สามารถที่จะขนส่งได้ด้วย คน สองสาม คนหรือคนเพียงกลุ่มเดียวมันจำเป็นต้องใช้ยานพาหนะแต่คือปืนใหญ่เอ้ยปืนต่อปืนมอร์ต้าขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ย ศักยภาพของมันก็คือมันสามารถ ขนย้ายได้ไวมากด้วยคนเพียงแค่คนสองคนเท่านั้นหรือถ้าเป็นกำลังทหารหน่วยหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะปฏิบัติการตัวนี้แล้วก็เคลื่อนที่เร็วได้เลย ในตัวนี้เนี่ยจัดได้ว่ามีความน่ากลัวสูงมาก เขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้หลายทิศทางหลังจากที่ยิงไปแล้ว แล้วก็การที่เขาจะวางแผนตั้งรับในภูเขาเนี่ย มันจะมีศักยภาพสูงมาก สำหรับระยะการยิงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตร กลางๆสำหรับกระสุนหัวระเบิดนะครับ แล้วก็มีกระสุนหลายแบบให้เลือก แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เขาก็น่าจะเป็นหัวกระสุนแตกสะเก็ดกลางอากาศ หรือไม่ก็กระสุนตกกระทบซะมากกว่า ปืนมอต้าขนาด แปดสิบเอ็ด นะครับ มันมีความสามารถที่จะ เคลื่อนย้ายไปมาเนี่ยได้อย่างง่ายดายมาก มันไม่ต่างจาก ปืนกล มือหรือปืนกลเอ่อปืนกลหนักที่ต้องใช้กำลังพลไม่กี่หน่วยในการ ถือแล้วก็เคลื่อนย้าย ดังนั้นเนี่ยศักยภาพในการที่เขาจะ ใช้ตัวนี้เพื่อทำการป้องกันเนี่ยมันมีสูง แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ถ้าเรา มองที่รูปใช่ไหม เราก็จะเห็น ว่าพวกเขาเนี่ยจะมี Recoilless Rifle ซึ่ง Recoilless Rifle ตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นรุ่น Mortier หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับสำหรับเอ่อ ไม่ใช่สิเอ่อเดี๋ยวนะ อ๋อใช่มันเป็นอาจจะเป็นรุ่น แอล หก Wombat นะครับซึ่ง แอล หก Wombat เนี่ยผลิตโดยประเทศอังกฤษนะครับ ไอตัว แอล หก เนี่ยมันเป็นปืน Recoilless Rifle ใช่ไหม Recoilless Rifle เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันไม่มีแรงถีบเลยหมายความว่าเขาสามารถที่จะพกใส่ยานพาหนะคันไหนก็ได้หรือตั้งยิงในมุมที่มัน มีชัยภูมิที่ได้เปรียบในส่วนของเขา สำหรับพลังการทำลายล้างของ Recoilless Rifle เนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับตัวนี้มีศักยภาพที่จะทำลายยานเกราะเบาของฝั่งไทยหรือว่าเพื่อนบ้านได้ถ้าหากเป็นรถถังอย่างพวกสติงเรย์หรือว่า เอ็ม หกสิบ ผมเชื่อว่ารอดยากแน่นอนนะครับ กระสุนที่ใช้ในเอ่อ Recoilless Rifle เนี่ย จะเป็น H นะครับก็คือตัว H เนี่ยมันจะเป็นกระสุนประมาณว่า ใช้การหมุนของลำกล้องในการบีบอัดหัวกระสุนเพื่อให้หัวกระสุนเนี่ยมันแนบกับ ตัวแผ่นเกราะมากที่สุดแล้วทีนี้พอมันระเบิดเนี่ยมันจะแตกสะเก็ดเข้าไปข้างในตัวรถแล้วก็ระเบิดภายในแต่นอกจากกระสุน H แล้วเนี่ยมันยังมีบาง ประเภทที่ใช้เป็นลูก ฮีทนะครับซึ่ง เอช อี เอ ที เนี่ยมันไม่ใช่ลูกน้ำลูกที่แบบเจาะด้วยความร้อนนะมันคือการเจาะด้วยแรงดันซึ่งไอการเจาะด้วยแรงดันเนี่ย มันสูงเพียงพอที่จะสามารถเจาะเกราะรถถัง เอ็ม หกสิบ หรือว่าสติงเรย์ของเราจากด้านหน้าเนี่ยได้อย่างสบายเลยถ้าเกิดว่าเกิดการยิงโดรนขึ้นมาศักยภาพในการทำลายล้างของปืนชนิดนี้ก็ไม่สามารถประมาทได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเนี่ยรุนแรงกว่า อาร์ พี จี เซเว่น แล้วก็มีระยะยิงที่สูงกว่า สำหรับสำหรับระยะหวังผลของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ขี้เหร่เลย ถ้าเกิดว่าเรากำลังเข้าตีแล้วเราต้องปะทะกับ เจ้าปืนกระบอกนี้โดยตรงเนี่ย เรามีความเสียเปรียบอย่างมาก แล้วก็กระบอกต่อไปนะครับ ขาดไปไม่ได้เลย ปืน เอ เค Series นะครับ สำหรับที่ผมหยิบยกมาเนี่ยก็คือตระกูล เอ เค สี่สิบเจ็ด จะสังเกตได้ว่ากองกำลังว้าแดงนั้นเนี่ย เขามีปืนที่ใหม่กว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด เยอะ ซึ่งเขาก็จะมีพวกแบบ เอ เค อาร์ พี เค หรือว่าปืนที่ใช้ลูกห้านะครับ ประจำการอยู่ด้วยเช่นกัน แต่หลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นพวก เอ เค Rifle ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากไหนผมก็อาจจะไม่สามารถพูดในคลิปนี้ได้เนาะ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอ่อ ว้าแดงเนี่ยเขา ไม่ได้ ได้เงินมาอย่างสะอาดเพื่อที่จะ เอามาเสริมในกองทัพของเขา มันมีปัญหา เรื่องการ เอ่อ ค้า ไฮเซนเบิร์กอะ เออ ไฮเซนเบิร์กตรงบริเวณ ชายแดนของเราเนี่ยค่อนข้างมาก ซึ่งอาวุธส่วนใหญ่ที่เขาซื้อมาก็จะได้ว่ามี ความ มีอานุภาพร้ายแรงเลย อีกอย่างหนึ่งที่เขา ขาดไปไม่ได้นะครับ ก็คือปืนกล Kord ครับ สำหรับปืน Kord เนี่ยมีกระสุนขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรเนาะ ไอกระสุน สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยมันใหญ่กว่าปืน เอ็ม ทู Browning ที่กองทัพไทยเราใช้เนี่ย ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าอานุภาพการทำลายล้างของเขานะ เขาจะเน้นไปที่การทำลายล้างเฮลิคอปเตอร์และการยิงกด แล้วก็ยานเกราะเบา ปืนกล Kord เนี่ย ถึงจะเป็นปืนกลก็จริงแต่ว่า มันมีความสามารถในการเจาะเกราะระดับหนึ่ง ซึ่งมันสูงพอที่จะทำลายรถฮัมวี่หรือว่ารถลำเลียงพลของเราได้ ในการที่แบบเราจะเข้าตีใช่ไหม ถ้าเราใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย เราจะต้องเจอกับปืนกล Kord แน่นอนอยู่แล้ว นั่นเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ สำหรับปืนกล Kord นะครับ ก็เป็นปืนกลที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตเนาะ ปืนกลกระบอกนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่ไม่มาก แล้วก็การขนย้ายที่ง่ายเมื่อเทียบกับ เอ่อ ปืนกระบอกอื่น ซึ่งตัวของ Kord เนี่ย มันจะมีแบบลำกล้องคู่มาด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวลำกล้องคู่ก็ใช้ต่อต้านอากาศยาน ในรูปนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น แซด เอส ยู ยี่สิบสาม ไหมนะ ถ้าเป็น ถ้าในรูปนี้เนี่ย มันจะเป็นปืนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งสมัยก่อนสหภาพโซเวียตเนี่ยจะใช้ปืนรุ่นนี้กับเครื่องบินรบ แล้วก็ ใช้ในการยิงต่อต้านเครื่องบินรบเช่นกันอย่างในรถถัง แซด เอส ยู ยี่สิบสาม จะสังเกตได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมี เรดาร์ในการต่อต้าน พวก เครื่องบินทางอากาศ แต่ว่าที่เราเห็นในภาพเนี่ย ที่จะเป็น แซด เอส ยู นะ กองกำลังว้าแดงเขาจะไม่มีเรดาร์ให้ใช้นะครับ แปลว่าเขาจะต้องยิงสดด้วยมือ แต่ว่านั้นก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะปลอดภัยจากการถูกจู่โจมทางอากาศ ไอ้จู่โจมจากภาคพื้นสู่อากาศอยู่ดี เพราะว่า ปืนกลขนาด ยี่สิบสามมิลลิเมตรเนี่ย แค่โดนเฮลิคอปเตอร์นัดเดียวก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงตกได้สูงนะครับ สำหรับ อื่นๆนอกจากกองกำลังว้าแดงแล้วเนี่ย คือเขาเป็นกองกำลังถูกไหม เขาจะผ่านการฝึก เขามีกำลังพลเป็นของตัวเองระดับกองพัน ซึ่ง สองถึงสาม หมื่นนายเนี่ย ตามที่สื่อมวลชนว่านะ มันไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลย มันต้อง อาศัยกองกำลังระดับกองพลเข้าตี แล้วก็ การที่แบบรบในป่าจะทำให้ ฝั่งเรานะ ฝั่งไทยมี ความลำบากในการต่อสู้มากขึ้น แล้วก็ด้วยความที่แบบเขาอยากมีรัฐเป็นของตัวเองถูกไหม เขาอยากมีประเทศเป็นของตัวเอง แต่ว่า เอ่อ ทางว้าแดงเนี่ยเขา ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใน เอ่อ พื้นที่ที่เขาจะอยู่ไง เขาอยู่ในพื้นที่ของไทย ดังนั้นเนี่ย ในตอนนี้ก็คือเราจำเป็นต้อง ป้องกันตัวเอง หรืออาจจะ คุยเพื่อเป็นการเจรจาสันติภาพ ซึ่งผมหวังว่าการคุยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราจะใช้อาวุธเข้าห้ามหัตถ์กัน ผมไม่เชื่อว่าความรุนแรงมันจะทำให้ เกิด ผลลัพธ์ที่ดีออกมาได้ ดังนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์จาก พลเรือนคนหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ถ้าสมมุติว่าผมมีข้อมูลส่วนใดที่ผิดพลาดไปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยแก้ไขกันในคอมเมนต์นะ ถ้ามีอะไรเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ